แนวถามแนวตอบ จากเอกสารการสอนชุดวิชา 10151 ไทยศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หน่วยที่ 12 การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ หน่วยที่ 12 ทัศนศิลป์ไทย วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาหน่วยที่ 12 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมไทยได้ แนวคิด ทัศนศิลป์ หมายถึง งานศิลปะที่ต้องใช้ตาดู วิจิตรศิลป์ สาขาทัศนศิลป์ จำแนกตามวิธีการและรูปลักษณ์เป็น 3 กลุ่มคือ จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม ผลงานจำแนกเป็นวิจิตรศิลป์และมัณฑนศิลป์ หรือจุลศิลป์ เมื่อสังคมพัฒนาสู่ยุคอุตสาหกรรม ก็มีการจำแนกศิลปะเป็น 2 กลุ่ม ตามวัตถุประสงค์คือ ศิลปะบริสุทธิ์ กับศิลปะอุตสาหกรรม หรือศิลปะประยุกต์ สถาปัตยกรรมไทยเป็นทัศนศิลป์เกี่ยวกับการก่อสร้างเพื่อการอยู่อาศัย และการทำกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ บ้าน เรือน วัง และวัด วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ระบุลักษณะและแนวคิดเกี่ยวกับจิตรกรรมได้ แนวคิด กิจกรรมไทยเป็นทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์ด้วยการวาดระบายสี และบอกเล่าเรื่องราว หรือเป็นงานประดับตกแต่ง แบ่งเป็นจิตรกรรมแบบประเพณี และจิตรกรรมสมัยใหม่ วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 อธิบายลักษณะและแนวคิดเกี่ยวกับประติมากรรมไทยได้ แนวคิด ประติมากรรมไทยเป็นทัศนศิลป์ที่มีลักษณะรูปทรงสามมิติ มีรูปเคารพและรูปแทน รวมทั้งการสร้างสรรค์ทำเป็นลวดลาย โดยได้รับอิทธิพลจากแบบศิลปะชาติอื่นๆ และจากธรรมชาติแวดล้อม ตอนที่ 12.1 สถาปัตยกรรมไทย หัวเรื่อง 12.1.1 ลักษณะของสถาปัตยกรรมไทย 12.1.2 บ้านเรือน 12.1.3 วัง 12.1.4 วัด วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 12.1 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. สรุปลักษณะของสถาปัตยกรรมไทยตามที่ระบุให้ได้ 2. อธิบายคตินิยมที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในสมัยก่อนในการก่อสร้างสถาปัตยกรรมตามที่กำหนดให้ได้ 3. ยกตัวอย่างสถาปัตยกรรมไทยตามที่ระบุให้ได้ แนวคิด สถาปัตยกรรมไทยที่เป็นทัศนศิลป์ที่เป็นสิ่งก่อสร้างเพื่อการอยู่อาศัยคือ บ้านและวัง รวมทั้งสถาปัตยกรรมที่ใช้ทำกิจกรรมทางศาสนาคือ มีการออกแบบและพัฒนารูปแบบตามเงื่อนไขของสภาพแวดล้อม วิถีการดำเนินชีวิต และคตินิยมของคนไทยในแต่ละถิ่น 2. สถาปัตยกรรมไทยเพื่อการอยู่อาศัยของสามัญชนคือบ้านเรือนไทย แบ่งเป็นเรือนไทยเดิม ปลูกสร้างเป็นเรือนเครื่องผูกและเรือนเครื่องสับ มีแบบแผนการปลูกสร้างตามคตินิยมของคนไทยในแต่ละภูมิภาค 3. วัง เป็นสถาปัตยกรรมที่ประทับของพระมหากษัตริย์และเจ้านาย แสดงถึงบทบาทในการปกครอง มีการวางผัง กำหนดรูปทรง และการประดับตกแต่งวิจิตรงดงาม ลดหลั่นตามฐานันดรศักดิ์ มีทั้งวังแบบประเพณี และวังได้รับอิทธิพลจากตะวันตกและจีน 4. วัด เป็นสถาปัตยกรรมตามคตินิยมพุทธศาสนา แบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นเขตพุทธาวาส เขตสังฆาวาส และเขตที่ว่าง ประกอบด้วยสถูป เจดีย์ วิหาร อุโบสถ ศาลาการประเรียน และส่วนประกอบอื่นๆ ที่ใช้สอยในกิจกรรมทางศาสนา กิจกรรม 12.1.1 ลักษณะของสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย มีการออกแบบและสร้างขึ้นด้วยเงื่อนไขใดบ้าง แนวตอบกิจกรรม เงื่อนไขที่กำหนดลักษณะของสถาปัตยกรรมไทยได้แก่ 1. สภาพแวดล้อม ได้แก่ การตั้งถิ่นฐาน และการสร้างชุมชน 2. คตินิยมในการใช้สอยทางกายและจิตวิญญาณ ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านทำเล วัสดุก่อสร้าง ฤกษ์ยาม และการกำหนดขนาดและสัดส่วน กิจกรรมข้อที่ 2 สถาปัตยกรรมไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แนวตอบกิจกรรม สถาปัตยกรรมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย จากสถาปัตยกรรมไทยแบบประเพณี ที่สอดคล้องกับสถานภาพ ศักดิ์ ชั้นยศของบุคคล เปลี่ยนแปลงรูปแบบตามอิทธิพลของตะวันตก และการพัฒนาบ้านเมือง เป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัย กิจกรรม 12.2 เรือนไทยมีลักษณะอย่างไร สรุปโดยสังเขป แนวตอบกิจกรรม เรือนไทยมีลักษณะ2แบบ คือ 1. เรือนไทยแบบเดิม สร้างเป็นเรือนเครื่องสับและเรือนเครื่องผูก 2. เรือนไทยในภูมิภาคต่างๆ ที่สร้างตามเงื่อนไขสภาพแวดล้อม และคตินิยมของท้องถิ่น กิจกรรม 12.1 สถาปัตยกรรมวัง มีลักษณะที่สะท้อนคติธรรมเนียมของไทยอย่างไร แนวตอบกิจกรรม สถาปัตยกรรมวังมีลักษณะตามแนวคิดของการปกครองที่ลดหลั่นตามลำดับ มีพระบรมมหาราชวังของพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลาง และรองลงมาเป็นพระราชวังบวรสถานพิมุข วังหน้า แบ่งพื้นที่ตามพระราชกรณียกิจเป็นชั้นนอก ชั้นกลาง และชั้นใน ซึ่งเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ และข้าราชบริพารฝ่ายใน กิจกรรมข้อที่ 2 ลักษณะสำคัญของสถาปัตยกรรมวังเป็นอย่างไร สรุปโดยสังเขป แนวตอบกิจกรรม ลักษณะสำคัญของสถาปัตยกรรมวัง คือการวางผัง รูปทรง และการประดับตกแต่งอย่างวิจิตรแบบพระราชวังนิยมเดิม ตามคติความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทวราช พระบรมมหาราชวัง จึงมีลักษณะคือ เป็นเรือนยอดหลังคาชั้นลด ยกยอดปราสาท ประดับปิดทองรวยละกา มีนาคสะดุ้ง หน้าบันรูปนารายณ์ทรงครุฑแบบตะวันตก สร้างตามคตินิยมและอิทธิพลตะวันตกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 แบบจีนเริ่มสร้างในสมัยรัชกาลที่ 2 กิจกรรม 12.1.4 สถาปัตยกรรมในวัดพุทธศาสนามีอะไรบ้าง และมีคติในการก่อสร้างอย่างไร แนวตอบกิจกรรม สถาปัตยกรรมมีการก่อสร้างในเขตพื้นที่ 3 เขต ตามคติการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่เหมาะสม คือ เขตพุทธาวาส มีพระปราง เจดีย์ โบสถ์วิหาร ศาลาการประเรียน โรงธรรม เขตสังฆาวาส คือ กุฏิ หอฉัน หอกลอง หอไตร เขตว่าง คือ เมรุที่เก็บศพ กิจกรรม 12.1.4 อธิบายลักษณะการใช้สอยสถาปัตยกรรมต่อไปนี้ สถูป อุโบสถ วิหาร ซุ้มเสมา เริ่มจากอันแรกนะครับ พระสถูป การใช้สอยคือ เป็นหลักของวัดประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ 2. อุโบสถ การใช้สอยคือ ทำพิธีกรรม ประชุมของสงฆ์ ประดิษฐานพระประธาน 3. วิหาร การใช้สอยคือ เป็นที่พักสงฆ์ ประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญสำคัญ 4. ซุ้มเสมา การใช้สอย แสดงขอบเขตของโบสถ์และเป็นเครื่องบ่งบอกว่ามีการผูกพัทธสีมาแล้ว ตอนที่ 12.2 กิจกรรมไทย หัวเรื่อง 12.2.1 แนวคิดเกี่ยวกับจิตรกรรมไทย 12.2.2 กิจกรรมไทยแบบประเพณี 12.2.3 กิจกรรมไทยร่วมสมัย วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 12.2 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายแนวคิดในการสร้างสรรค์จิตรกรรมไทยได้ 2. สรุปลักษณะและแนวคิดของจิตรกรรมไทยแบบประเพณีได้ 3. อธิบายลักษณะของกิจกรรมไทยร่วมสมัยได้ 4. ระบุการเปลี่ยนแปลงลักษณะการแสดงออกในภาพจิตรกรรมไทยในแต่ละยุคสมัยได้ แนวคิด 1. จิตรกรรมเป็นทัศนศิลป์ที่ใช้การวาดบนพื้นผิววัสดุ ระบายสี และการบอกเล่าเรื่องราว ให้เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ประทับใจ จิตรกรรมแบ่งออกตามวัสดุหรือสีที่ใช้วาดตามยุคสมัย สังคมไทยใช้จิตรกรรมเพื่อประดับตกแต่งและแสดงออกเรื่องราวตามคตินิยมของสังคม 2. จิตรกรรมไทยแบบประเพณีเป็นทัศนศิลป์แบบอุดมคติ โดยการดัดแปลงรูปธรรมชาติ ลดทอนปรับเปลี่ยนรายละเอียดและประสานสัมพันธ์ ลวดลายที่มีลีลาเคลื่อนไหวอ่อนช้อย สะท้อนแนวคิดที่สัมพันธ์กับพุทธศาสนา ความเชื่อวรรณคดี และนาฏศิลป์แสดงออกด้วยฝีมือและเทคนิคการวาดภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของจิตรกรไทย 3. จิตรกรรมไทยสมัยใหม่ได้รับอิทธิพลจากความนิยม การใช้ภาพเขียนใส่กรอบแขวนประดับผนัง ขรัวอินโขง เป็นช่างเขียนคนแรกที่ใช้แนวภาพตะวันตก จิตรกรรมไทยได้เปลี่ยนแนวคิดและการแสดงออกแบบสมจริง ใช้เทคนิควิธีการสร้างสรรค์ของตะวันตก เมื่อมีการประกวดศิลปกรรมแห่งชาติปี 2492 จิตรกรรมไทยพัฒนามาเป็นจิตรกรรมร่วมสมัยที่เป็นทั้งภาพเหมือนจริง เหนือจริง นามธรรมและอื่นๆ กิจกรรม 12.2.1 สรุปแนวคิดเกี่ยวกับจิตรกรรมไทยในประเด็น 1 จิตรกรรมไทยคืออะไร 2. การใช้สอยจิตรกรรมไทย แนวการสรุป 1. จิตรกรรมไทยคือทัศนศิลป์ที่มองเห็นเป็นภาพวาดลงสี สวยงาม และบอกเรื่องราวของสังคม คติความเชื่อ ค่านิยม อารมณ์ ความนึกคิดของคนไทยในการเขียนจิตรกรรม 2. จิตรกรรมไทยนำมาใช้ประดับตกแต่งอาคาร ใช้ศึกษาเพื่อเข้าใจสังคมและฝีมือของข่าวเขียน หรือจิตรกรในแต่ละยุคสมัย กิจกรรม 12.2.2 สรุปสาระสำคัญของจิตรกรรมไทยแบบประเพณีโดยสังเขป แนวตอบกิจกรรม จิตรกรรมไทยแบบประเพณีมีสาระสำคัญดังนี้ 1. รูปแบบอุดมคติ 2. แสดงออกเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาความเชื่อวรรณคดีสำคัญสำคัญ กิจกรรม 12.2.3 สรุปลักษณะของจิตรกรรมไทยร่วมสมัยโดยสังเขป แนวตอบกิจกรรม 1. ลักษณะของจิตรกรรมไทยร่วมสมัย เป็นภาพเหมือนจริง เหนือจริง เช่น ภาพบุคคล ทิวทัศน์ แนวคิดอิสระของจิตรกรแต่ละคน มีลักษณะรูปทรง แสงเงา บรรยากาศใกล้ไกล ตามการมองเห็นตามธรรมชาติ หรือว่า3มิตินะครับ ใช้อุปกรณ์วัสดุเขียนภาพ สี ตามอิทธิพลตะวันตก กิจกรรมข้อที่ 2 จิตรกรรมไทยร่วมสมัยมีความเป็นมาอย่างไรแนวตอบกิจกรรม จิตรกรรมไทยร่วมสมัยที่สำคัญ 2 ยุค ยุคแรกสมัยรัชกาลที่ 3 ขรัวอินโขงได้ใช้แนวการเขียนภาพตะวันตก เขียนภาพปริศนาธรรม ยุคที่ 2 สมัยรัชกาลที่ 5 เขียนภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ รัชกาลที่ 5 ข้าราชการชั้นสูง ยุคที่ 3 การก่อตั้งโรงเรียนเพาะช่าง 2456 และการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 การก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นช่วงเวลาที่สร้างสรรค์ภาพจิตรกรรมสมัยใหม่ ในขณะเดียวกันก็ยังสร้างสรรค์ภาพจิตรกรรมแบบประเพณีที่ใช้เทคนิคแบบตะวันตก ยุคที่ 4 การประกวดศิลปกรรมแห่งชาติ ปี 2492 เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์จิตรกรรมร่วมสมัยที่เป็นภาพจิตรกรรมไทยที่เริ่มแสดงออกเป็นภาพเหนือจริงและอิสระตามแนวคิดของจิตรกรไทยที่ได้ไปศึกษาศิลปะในต่างประเทศ ตอนที่ 12.3 ประติมากรรมไทย หัวเรื่อง 12.3.1 การสร้างสรรค์ประติมากรรมไทย 12.3.2 รูปเคารพและรูปแทน 12.3.3 ประติมากรรมเล่าเรื่องและประดับตกแต่ง วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 12.3 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายลักษณะของประติมากรรมไทยในด้านต่างๆได้ แนวคิด ประติมากรรมเป็นทัศนศิลป์ที่มีลักษณะรูปทรงสามมิติ มีกรรมวิธีการทำ และคุณค่าในการใช้สอยเป็นรูปเคารพ รูปแทน และเป็นลวดลายซึ่งสะท้อนลักษณะโดดเด่นของประติมากรรมของไทย กิจกรรมข้อ 2 สรุปสาระความรู้ด้านบทบาทของประติมากรรมไทยได้ แนวคิด ประติมากรรมไทย ประเภทรูปเคารพ รูปแทน ได้รับอิทธิพลจากประติมากรรมเทพเจ้าของกรีก ผ่านประติมากรรมพระพุทธรูปของอินเดีย สืบทอดและพัฒนาเป็นรูปแบบเฉพาะตามลำดับในแต่ละยุคสมัย เมื่อได้รับอิทธิพลจากตะวันตก จึงมีประติมากรรมรูปแทนบุคคล เพื่อระลึกคุณความดีของบุคคลนั้นๆ วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 ยกตัวอย่างประติมากรรมไทยที่สำคัญได้ แนวคิด ประติมากรรมการสร้างสรรค์ทำเป็นลวดลายโดยได้รับอิทธิพลจากธรรมชาติใช้ประดับตกแต่ง สถาปัตยกรรมเป็นสำคัญ สะท้อนความเชื่อและความเชี่ยวชาญที่มีความประณีตและสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของทัศนศิลป์ไทย กิจกรรม 12.3.1 ลักษณะของประติมากรรมเป็นอย่างไร แนวตอบกิจกรรม ประติมากรรมมีรูปทรงสามมิติมองได้รอบด้าน ในลักษณะรูปลอย รูปนูน และรูปเว้า หรือรูปร่องลึก กิจกรรมข้อที่ 2 ประติมากรรมจำแนกประเภทต่างๆ มีอะไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม ประติมากรรมจำแนกตามกรรมวิธีการทำ การใช้วัสดุ และตามความนิยมของยุคสมัย ประเภทประติมากรรมตามกรรมวิธีได้แก่ รูปปั้น รูปหล่อ รูปแกะสลัก รูปปะ รูปเชื่อม และจากการสาน การผูก ประเภทประติมากรรมตามการใช้วัสดุ ได้แก่ ประติมากรรมโลหะ ศิลา ไม้ ปูน ดินเผา กระดาษ เรซิน ประติมากรรมตามยุคสมัยได้แก่ ประติมากรรมแรกเริ่ม แบบประเพณี และร่วมสมัย กิจกรรมข้อ 3 ประติมากรรมนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ มากมาย สรุปเป็นข้อข้อ แนวตอบกิจกรรม ประติมากรรมนำมาใช้ประโยชน์คือ เป็นรูปเคารพ เป็นตัวแทนบุคคลสำคัญ ใช้ตกแต่ง เป็นรูปสาธิต และเรื่องเล่า กิจกรรม 12.3.2 ประติมากรรมไทย และรูปแทนที่สำคัญมีอะไรบ้าง อธิบายโดยสังเขป แนวตอบกิจกรรม ประติมากรรมไทยรูปเคารพที่สำคัญคือ พระพุทธรูปได้รับอิทธิพลจากอินเดียและแว่นแคว้นต่างๆ ในยุคสมัยก่อนพุทธศตวรรษที่ 19 ภายหลังเมื่อตั้งเป็นราชอาณาจักรไทยก็มีพระพุทธรูปแบบต่างๆ ในแนวอุดมคติที่สืบต่อกัน และพัฒนาเป็นรูปแบบเฉพาะยุคสมัยคือ ทวารวดี ล้านนา อโยธยา ลพบุรี จนถึงรัตนโกสินทร์ ประติมากรรมไทยรูปแทนที่สำคัญคืออนุสาวรีย์บุคคล ทั้งพระสงฆ์ พระมหากษัตริย์ ผู้ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ กิจกรรมข้อที่ 2 ประติมากรรมไทยสมัยใหม่มีลักษณะอย่างไร แนวตอบกิจกรรม ประติมากรรมไทยสมัยใหม่มีลักษณะการสร้างสรรค์ผิดแผกจากประติมากรรมประเพณี ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก ผู้มีบทบาทสำคัญ คือ ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ต่อมาประติมากรรมไทยได้พัฒนาตามการมีวัสดุใหม่ๆ แนวคิดยุคสมัยใหม่ รวมทั้งความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นอิสระของประติมากรในปัจจุบัน และนี่ก็คือแนวถามแนวตอบจากเอกสารการเรียนรู้ชุดวิชา 10151 ไทยศึกษา หน่วยที่ 12 ครับ